สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมแผ่นจารขององค์หลวงปู่ขาวพุทธรักขิโตกันนะครับ หลวงปู่ท่านเมตตาจารให้นะครับ ห่อใส่กระดาษไว้ ยังไม่ได้ใส่กรอบนะครับ แผ่นที่ 1 หันหัวไปด้านใดเนาะ บอดนะ แผ่นที่ 1 นะครับ แผ่นที่ 1 ครับ แผ่นที่ 2 แผ่นที่ 3 แล้วก็แผ่นที่ 4 ครับ น่าจะเป็นสี่แผ่นสี่แบบหรือเปล่าครับ ผมก็ดูภาษายันต์ไม่ค่อยเป็นนะครับ นะครับ แผ่นจารหลวงปู่ขาวพุทธรักขิโตครับผม ก็วันนี้ก็เอาบารมีองค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านชมนะครับ